สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ที่ช่องน้องอายพระบ้านนะคะพี่ วันนี้เราเจอกันเป็น อี พี ที่สิบเจ็ดแล้วนะคะ เหมือนเดิมจ้า วันนี้หนูมีพระมานำเสนอพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ เป็นพระเหรียญจ้า แล้วก็เลี่ยมกรอบนิดหน่อยนะคะ วันนี้องค์ละสามร้อยบาททุกรายการเลยนะคะพี่ อ่า ช่องทางการติดต่อจ้า สักครู่นะ ช่องทางการติดต่อจ้าโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสอง เจ็ดหนึ่งศูนย์ หนึ่งเจ็ดสี่ห้า นะคะ หรือว่าแอดไลน์ได้ที่ วาย โอ ศูนย์หนึ่งศูนย์เก้าสี่ศูนย์ วาย โอ นะคะ หรือพี่ๆท่านใดสะดวกแคปหน้าจอสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ได้เลยนะคะพี่ น้องอายพระบ้าน อี พี ที่สิบเจ็ด นะคะ สามร้อยบาททุกรายการ ส่งฟรีมีปลายทางจากพี่จ๋า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งกันเลยจ้า ขออนุญาตซูมนะคะ เสียงยังแหบยังเป็นหวัดอยู่เลยนะคะพี่ ขออภัยด้วยนะคะ รายการที่หนึ่งค่ะ ผิดถูกประการใดขออภัยพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ รับชมไม่ชัดชมไม่ทันขอรูปภาพเพิ่มเติม แอด ไอ ดี ไลน์ได้เลยนะคะ รายการที่หนึ่งจ้ะ เนื้อชินหรือเปล่าเอ่ย เนื้อชินนะพี่เนาะ เนื้อชินเนื้อ เนื้อตะกั่วหรือเปล่า เลี่ยมกรอบพลาสติกโบราณ เปิดหน้าเปิดหลังนะคะ รายการที่หนึ่งจ้า ต่อไปค่ะ รายการที่สองจ้า สมเด็จปกโพ น่าจะหลวงพ่อกวยนะคะพี่ ปีสามเก้าค่ะ สมเด็จปกโพหลวงพ่อกวย ปีสามเก้านะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกโบราณ เปิดหน้าเปิดหลังเลยจ้ะพี่จ๋า รายการที่สองนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่สามจ้ะพี่ รายการที่สามนะคะ เป็น อ่า หลวงพ่ออะไรอ่ะ ไม่ทราบชื่อค่ะพี่ ไม่ทราบชื่อนะคะ ว่าเป็นของหลวงพ่ออะไรนะคะ รายการที่สามค่ะ ยังมีเสียงแห้งเสียงแหบบ้างบางเวลานะคะพี่ ขออภัยด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่สี่จ้ะพี่จ๋า อ่า ท้าวเวสสุวรรณค่ะ วัดจุฬามณีนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบโบราณค่ะพี่ กรอบพลาสติกนะคะ เปิดหน้าเปิดหลังเหมือนกันค่ะ วัดจุฬามณีนะคะพี่ ปีสี่ห้าจ้ะพี่จ๋า รายการที่สี่นะคะ ต่อไปค่ะรายการที่ห้าจ้ะพี่ รายการที่ห้านะคะ หลวงพ่อคูณค่ะ ปริสุทธโธนะคะพี่ รายการที่ห้าจ้ะ วัดบ้านไร่นะคะพี่ปีหนึ่งเก้าจ้ะพี่จ๋า ต่อไปค่ะรายการที่หกจ้ะ พระซุ้มกอค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่เจ็ดจ้ะพี่ สมเด็จเกศชัยโยจ้ะพี่จ๋า พระสมเด็จเกศชัยโยนะคะ รายการที่เจ็ดค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่แปดจ้ะพี่ หลวงปู่ทวดเตารีดค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่เก้าจ้ะ เหรียญ หลวงปู่ดู่วัดสแกค่ะ ปีสองห้าจ้ะพี่ ตอนแรกหนูคิดว่าหลวงพ่อกัน เหมือนหลวงพ่อกันเลยเนาะพี่เนาะ รายการที่เก้าค่ะ เขาเขียนว่าวัดสแกค่ะพี่ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยค่ะ หลวงปู่ดู่ ปู่ดู่ วัดสแก อืม รายการที่เก้าจ้ะพี่จ๋า ต่อไปค่ะรายการที่สิบจ้ะพี่ หลวงพ่อคงค่ะ หลวงพ่อคงรายการที่สิบจ้ะ ต่อไปค่ะ รายการที่สิบเอ็ดจ้ะ พระผงสุพรรณค่ะ ผงสุพรรณ รายการที่สิบเอ็ดจ้ะพี่จ๋า ต่อไปค่ะ รายการที่สิบสองจ้ะ หลวงพ่อเนนบุญมีค่ะ หลวงพ่อเนนบุญมีนะคะ รายการที่สิบสองจ้ะ ปีหนึ่งสามจ้ะพี่จ๋า ต่อไปค่ะ รายการที่สิบสี่ค่ะ อืม ต่อไป ขออภัยค่ะ รายการที่สิบสามค่ะ เหรียญหลวงพ่อกันค่ะ ปีสองสี่หกเก้าจ้ะพี่จ๋า หลวงพ่อกันวัดพญาตนะคะ รายการที่สิบสามจ้ะพี่ ต่อไปค่ะ รายการที่สิบสี่ค่ะ หลวงพ่อกันอีกหนึ่งรายการจ้ะ รายการที่สิบสี่นะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่สิบห้าจ้ะพี่ เสียงหนูก็แหบเนาะ <laughs> รายการที่สิบห้าค่ะ เหรียญหลวงพ่อมงคลจ้ะพี่ หลวงพ่อมงคล รายการที่สิบห้านะคะ จังหวัดหนองคาย ต่อไปค่ะ รายการที่สิบหกจ้ะพี่ รายการที่สิบหก เหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำจ้ะพี่ ปีสองหนึ่งนะคะ ด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณ รายการที่สิบหกจ้ะพี่จ๋า ต่อไปค่ะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สิบเจ็ดเหรียญหลวงพ่อผางจ้ะพี่ เหรียญหลวงพ่อผางออกศึกหน่อยนะคะ เหรียญจะสึกหน่อย ด้านหลังนี้มองไม่เห็นตัวหนังสือเลย สึกเกินไป ต่อไปค่ะ รายการที่สิบแปดจ้ะพี่จ๋า รายการที่สิบแปด เหรียญหล่อหลวงพ่อทาจ้ะพี่ เหรียญหล่อหลวงพ่อทารายการที่สิบแปดนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่สิบเก้าจ้ะ รายการที่สิบเก้า เหรียญหลวงพ่อรวยค่ะ หลวงพ่อรวย ไตรมาสห้าเก้านะคะ รวยรวยรวย ต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบจ้ะพี่จ๋า รายการที่ยี่สิบ เดี๋ยวสักครู่นะ รายการที่ยี่สิบ เหรียญหลวงพ่อสด สุด หลวงพ่อสด เอ๊ะ หลวงพ่อสดหรือหลวงพ่อสุดเนี่ย หลวงพ่อสด รายการที่ยี่สิบจ้ะพี่จ๋า หลวงพ่อสดจ้ะ ปีหนึ่งเจ็ดนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดจ้ะพี่ รายการที่ยี่สิบเอ็ด เหรียญหลวงพ่อเดิม เม็ดแตงค่ะ หลวงพ่อเดิมเม็ดแตงจ้ะพี่ ต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ รายการที่ยี่สิบสอง พระรอดจ้ะ พระรอดนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบสามค่ะ ลีลาเม็ดขนุนจ้ะพี่ พระลีลาเม็ดขนุนนะคะ รายการที่ยี่สิบสามค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ เหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารโร ปีศูนย์แปดจ้ะพี่ ต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบห้าจ้ะ พระพุทธชินราชค่ะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ ด้านหลังจะเป็นสมเด็จพระนเรศวรค่ะพี่ พระคู่บ้านคู่เมืองพิษณุโลกนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบหกจ้า เหรียญพระเจ้าตากสินมหาราชจ้ะพี่ เหรียญพระเจ้าตากนะคะ ปีหนึ่งแปดจ้ะพี่จ๋ารายการที่ยี่สิบหกจ้ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบเจ็ด เอ่อ หลวงพ่ออะไรเอ่ย อืม ไม่ทราบค่ะว่าหลวงพ่ออะไร ปีศูนย์หกจ้ะพี่ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ วัดกาหลง เอ้ย หลวงพ่อสุดค่ะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบแปดจ้ะพี่ พระยศเศรษฐี เอ่อ พระทุ่งเศรษฐี วัดชะลอบางกลวยค่ะพี่ ปีสองสามนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพค่ะพี่ ปีสองสี่แปดสองค่ะ รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่สามสิบจ้ะพี่จ๋ารายการสุดท้ายนะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธค่ะพี่ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธรายการที่สามสิบนะคะพี่ น้องอายพระบ้าน อี พี ที่สิบเจ็ดนะคะพี่ อ๋อ อันนี้หลวงพ่อคูณเหรียญเสาห้านะคะ คูณพันล้านจ้ะพี่จ๋าปีสามเจ็ดนะคะ อ่า น้องอายพระบ้าน อี พี ที่สิบเจ็ดนะคะพี่ สามร้อยบาททุกรายการ จัดส่งฟรีนะคะพี่ มีปลายทางให้นะคะ จัดส่งฟรีมีปลายทาง พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสอง เจ็ดหนึ่งศูนย์ หนึ่งเจ็ดสี่ห้า นะคะ หรือแอดไลน์ได้ที่ วาย โอ ศูนย์หนึ่งศูนย์เก้าสี่ศูนย์ วาย โอ นะคะ หรือพี่ๆท่านใดสะดวกแคปหน้าจอสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ได้เลย น้องอายพระบ้าน อี พี ที่สิบเจ็ด สามร้อยบาททุกรายการนะคะ ขอขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ ที่รับชมจนจบคลิปนะคะ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าจ้ะพี่จ๋า สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า